สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของเที่ยวกับธรณ์ประจำวันนี้นะฮะ ผมเกษตรชนะเสรีชัยมาแล้วครับ
มาครึ่งหลัง
เขาปล่อยเออ
ปล่อยแล้วฮะ
อืม
ไปเรียก
แป๊บเดียวเองเหรอ
เรียกตัวไปคุยนิดหน่อย
อ๋อ
แล้วรายการเราจะได้ออกเยอะๆอ่ะตัว
ไม่ได้ออก นี่อัดอัดไปนี่ไม่ได้ออกนะไม่รู้เรื่องเหรอฮะ
อ่ะ
เอา
ในผมอุตส่าห์ลงเฟซมีคนไลค์ตั้งหกเจ็ดร้อยคน
นี่วันนี้ที่เราบันทึกเทปกันนี่เป็นวันที่สองใช่ไหมวันที่สองของการประกาศกฎอัยการศึก
ใช่ อืม
อ่าฮะ
อืม
จอยัง นิ่งอยู่เลย
เอ้ยเมื่อกี้
ผมก็ยังงงๆอยู่ว่ามาอัดทำไมเนี่ย มาอัดกันทำไม
แล้วใครโทรใครโทรมาบอกให้มาตั้งแต่สี่โมง โทร
เดี๋ยวเราจะเจอเจอกับเที่ยวกับธรณ์แน่นอนนะครับจอมันนิ่งได้ไม่นานแล้วครับเพราะคือขืนนิ่งนานนี่คราวนี้ท่าน
ร้อนก็ร้อน
พี่ทั้งหลายมัน คือเรา
หงุดหงิดนะ
พูดง่ายๆแล้วมันนิ่งนานๆจะกินอะไรกัน
ใช่ฮะสถานีเราต้องกินต้องใช้นะครับสถานีเราไม่ได้
เออ
ชักจูงทางการเมืองอย่างเดียวนะครับสถานีเราเพื่อธุรกิจด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องไหว้วานคุณผู้ชมช่วยกันสนับสนุนหนังสือ
สนับสนุนอะไรเราเขาจะรู้ที่ไหนเราเขาไม่ได้ดูเราเขาดูเราไม่ได้เขาจะไปสนับสนุนตรงไหน
ถ้าเกิดมีฟุกฟุกดูได้ ฟุกฟุกดูได้ก็ช่วยช่วยกันหน่อยนะครับตอนนี้อย่าลืมว่า สถานีไม่มี มีแต่จอนิ่งๆ
มัน มันจะไปออกอากาศยังไงในเมื่อเขาปิดหมด ถ้าเกิดคุณผู้ชมเปิดดูได้เนี่ยแสดงว่า
ดูใน YouTube ไม่ได้อะ
ดู YouTube ดู YouTube ได้เออดู YouTube ดู YouTube กันนะฮะไปดูใน YouTube
ไม่มีใครดูหรอกก็เคยเราเคยลองแล้ว
เราเราอัพ YouTube ของเรากันเป็นประจำทุกสัปดาห์มีคนดูอยู่ประมาณสามคน สามสามคลิกนั่นก็เป็น
ผมไม่ผมไม่เคยดูเลย
น้องบอย น้องบอยน้องบอยล่อไปสองคลิกแล้วอีกคลิกหนึ่งผมเผลอกดเข้าไป
นะฮะยังไงก็ตามเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับยังไงเราก็ต้องโผล่กลับมาพบพบกันไม่งั้นมันก็ไปกันทั้งสถานีครับอย่างไรก็ตามเนี่ยก็
เจ๋งมาก
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
เขาเรียกเซลฟี่ มีรายการนี้เท่านั้นที่หกร้อยไลค์อ่ะ หกร้อยไลค์บอกว่าเที่ยวกับธรณ์จะโผล่มาเพิ่มขึ้น
ไปหลอกเขา
เออ ไม่ได้บอกก็บอกว่าเดี๋ยวมันมาแล้วจะเนี่ย
เนี่ยคือคือเท่าที่ได้ยินเขาเขาขอรายการที่มันไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองไป
อืม
ตอนเขาขอมาเนี่ยผมก็ เหรอ
ก็ใช่อยู่แล้วของเราไม่เกี่ยว
ยังไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยกับการเมืองเราจิ๋วใจโก้มันไปเกี่ยว
อืม
ผมจำได้ว่าเทปก่อนนั้นก็ปาเข้าไปเกือบสี่สิบนาทีนะ
กับการเมืองได้ไง ก็เอาเทปนั้นโยนทิ้งไปดิ
เทปก่อนหน้านั้นก็สักสามสิบนาที
ออกไปแล้ว ออกกันนั้นออกก่อนประกาศ
ก็ตอนนั้นเขาไม่มีกฎนี่
เออตอนนี้มีก็ไม่ต้องพูด
ตอนนี้มีไม่พูดเลยไม่พูด
ใช่
แล้วช่วงที่แล้วพูดอะไรไปบ้าง
เคยพูดเลยว่ามี ไม่มีไม่พูดเรื่องฮัมวี่ไม่พูดว่าสีเขียวดีกว่าเหลืองแดงอะไรเงี้ยไม่เคยพูด
ทหารหล่อบอกด้วย
ไม่พูดหนันเราบอกด้วยเห็นหมดแล้ว กลับไปดูจิ๋วใจโกกันดีกว่าครับเมื่อกี้เราอัดกันเต็ม
เอาเราไปจิวใจโกกันแล้วเหรอฮะ
เราอัดกันเต็มเต็มเลยเพราะว่าจะพยายามเร่งเทปเพื่อไป
อือฮึ
โอ
นี่นี่นี่
นี่
้
อันนี้เป็นธงมนอย่างที่ผมบอกไว้เห็นไหมฮะลมพัดจิ้
อือฮึ
กังวลมันก็ต้องที่เบสดิ
วจิ้ว แต่จิ๋วใจโกก็เป็นทิเบต
ใช่มัน
อืม
นะฮะก็ปนๆกันนะครับ
เป็นสถานที่ที่ผมอยากไปมากฮะจิวใจโกเนี่ย
ลมพัดเย็นอุณหภูมิแค่สิบห้า
นี่เพิ่งกลับมาจากฮ่องกงนะเนี่ย
อย่าพูดเลยว่ะ พี่เล็กก็เพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่น
อ่า รู้สึกเศร้าเหรอที่ไม่ได้ไปไหน
<laughs> เดี๋ยวผมก็
เดี๋ยวก็
หาทางของผมแล้วครับ
เออตกลงตกลงเดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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 เออตกลงเมื่อไหร่จะจัดทัวร์ฮะ
ทำไมมีคนอยากได้
อยากไปมาก
จ่ายตังค์มาก่อนแล้วกันเอางี้ดีกว่าจ่ายตังค์ก่อนแล้วเดี๋ยวผมบอกสถานที่
เดี๋ยวดิ คือจ่ายไอ้เรื่องเงินเนี่ยไม่มีปัญหาแต่ช่วยกรุณาบอกสักทีว่า
จะไป
จุดหมายปลายทางมันอยู่ที่ไหน
ไม่ไม่รู้ไง เที่ยวกับธรณ์
เที่ยวกับธรณ์
เที่ยวกับธรณ์ชื่อทัวร์เที่ยวกับธรณ์ก็คือไปธรณ์ไป
เกิดสมมุติ
แล้วไปเที่ยว
จ่ายเท่าไหร่
เอาเท่าไหร่เอาแสนหนึ่งก็ได้เอา
อ่าแสนหนึ่ง
อืม
แสนหนึ่งมันพาไปไหนข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไหว้พระ
ปีนัง
ฮะ
ปีนัง
กะ
จะจะไปถ่ายรูปอยู่แล้วเดี๋ยวโอกาส
กะรวยเลยเหรอฮะ
คุณผู้ชมผมทำรายการมาเจ็ดปีแล้วไม่ไม่ไม่เลิก
ไม่ไม่คือเรื่องของเรื่องเนี่ยผมไปเจอคนหลายคนที่เขาอยากไปเขาก็บอกว่าเมื่อไหร่จัดที่จัดเนี่ยเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหา
ก็นี่ไงไม่ใช่ปัญหาเอาเงินมาก่อนคือถ้าเกิดคุณผู้ชมถ้า
แต่ช่วยมันช่วยให้มันมีจุดหมายปลายทางมีสเก็ตด้วยที่มันชัดเจนหน่อย
ไม่มีไม่มีก็ได้เงินพอเงินมาเอาเงินฝากไว้บัญชีกองกลางนะเหมือนเล่นไพ่อะ ก่อนเล่นไพ่ต้องใส่เงินหรือเปล่า
เล่นไพ่เจ้าก็ยักกินหมดสิ
ก็จะเอาก็เล่นตีแตกอะเล่นตีแตกก็ต้องเอาเงินลง จัดแน่ถ้าเกิดมีเงินมาผมจะรู้สึกผิดสิ่งแรกสิ่งที่คุณผู้ชมต้องพยายามทำให้ผมก็คือทำให้ผมรู้สึกผิด ซึ่งปกติเนี่ยผมจะไม่ทำอะไรผมขี้เกียจเพราะงานผมเยอะมากแล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมทำให้ผมรู้สึกผิด
อันนี้ไหมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจัดการให้เองอาจารย์อยู่เฉยๆมีหน้าที่นำพาไปเที่ยว
ผมก็จะพยายาม ใช้
เรื่อง
วันนั้นเนี่ยไปพูดเรื่องงานดำน้ำแต่แต่
เห็นบอกว่าเตรียมเรื่องผิดเรื่องไหม
เตรียมผิด <laughs> เอาเรื่องญี่ปุ่นมาไม่ไม่ใช่ไม่เอาเรื่องญี่ปุ่นไปคือผิดในที่นี้คือไม่มีอะไรเหลืออยู่ในมือเลย
ไม่เกี่ยวกับดำน้ำเลย
ไม่ใช่ไม่มีอะไรเหลือแล้วมันมีทำไดที่เอามาให้สำนักพิมพ์ทำพาหวานใจไปโตเกียวที่มันจะออกเนี่ยแล้วมันติดอยู่ก็เลยพูดโหที่แรกคนนั่งอยู่ประมาณหลอมแหลมหลอมแหลมพูดญี่ปุ่นโอ้โหแน่นเงินเกาะโอ้โห
หายหมด
ท่วมแล้วมีตามมาถามคนบอกไม่เคยรู้จัก ผมเลยพอฟังแล้วเคลิ้ม
อื
ถัดจัดทัวร์หรือเปล่าเอาเงินไปเลย
มอืม
ชิลเพราะงั้น ทำให้ผมรู้สึกผิด
แล้วไง <laughs> ทำให้รู้สึกผิดแล้วไงแล้วจะได้ไป
ครับ ทำไมสายวันนี้สายไมค์มันปิดปิด รัดรัดไงชอบคน
ทหารเอาไปเปล่าทหารอยู่ข้างล่าง
ต่อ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 
อ่าไปจีนใจโกต่อ
ตอนแรกเราคุณภาพรายการเราเรามาอัปเกรดคุณภาพ
อ๋อเมื่อกี้เป็นรายการยุคใหม่ฮะ
รายการ
อาหารยุคใหม่พาลุยอย่างเดียวเลยอ่ะ
ยุคใหม่ยุคใหม่ยุคใหม่อัพอัดลุยกันอย่างเดียวใส่กันเต็มเต็ม
พอผมมาก็เลยนอกเรื่องอีกแล้ว
นี่ไง
อ่า
น่าใช่
อันนี้แยกซ้ายแยกขวาอาจารย์
ไม่รู้เอาแยกซ้ายไปลองเล็ก
อ่าไปอันทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุด
นะฮะ หมู่บ้านนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมจะไปก็ไปที่เดียวฮะอย่าไปหลายที่ฮะมันเครียด
ยาวที่สุด มันเหมือนกัน
ใช่ มาก็ไปเหมือนที่เดียวที่ใหญ่ที่สุดนั่นน่ะ
อ่า อืม
นะฮะก็เดินไปเดินมาก็ดีมีจับปิ้งขาย
จะปิ้งคืออะไรฮะ
<laughs>
ไม่ใช่จับปิ้ง
ไม่รู้
สมัยก่อนเขาไม่มีเกงลิงอ่ะ
มี
เขาเรียกตะปิ้งเนี่ย
จับ เอ่อตับปิ้งที่
ก็จะปิ้งเรียกจับปิ้งกันแหละผมบ้านผมเรียกจับปิ้ง
เอ่อ
ผมก็เคยใส่
ดู อ่าดูวิว ระหว่างทางก็จะเป็นวิวต้นไม้ ใบเขียวกับสน
นี่จริงๆนี่ผมเลือกมาม้วนนี้เลือกมาเอาใจเลยพิเศษนะ
อืม
เขียวอย่างเดียวเลย
ถ้าถ้าแบบมีเงินเหลือนะครับ
พี่พี่เล็กก็รับมุกเลยเขาบอกเขียวอย่างเดียว
ก็เขียวอย่างเดียวมีเขียวแก่เขียวอ่อน
เขียวแก่ก็หนุ่ม
<laughs> เออ
ฐานหล่อ
ใช่
เขียวเขียวอ่อนทหารหรอ
เขียวอ่อนเขียวอ่อนเขียวใหม่
เขียวแก่ก็
อืม
อันนั้นอันนั้นเป็นก็ไม่ได้ว่ะเดี๋ยวโดนตัดรายการทิ้ง <laughs> บัววัวมัน
อันนี้ทะเลแห้งทะเลสาบแห้ง
ไอ้ไม่ใช่ไอ้ตัวดำๆนั่นไปเล็กมีอยู่ตัวหนึ่ง
อืม
เขาเรียกว่ายักษ์
อ๋อ
มียักษ์อยู่หนึ่งตัวครับเป็นเขาเรียกยักษ์โดดเดี่ยวไม่ใช่ไม่ใช่ยักษ์ผู้ฆ่ายักษ์นะฮะยักษ์หรือจามารี
นั่นมันแจ็ค
เหมือนเหมือนกันนะมันถ้าเกิดเรียกอย่างเนเธอร์แลนด์เขาเรียกยักษ์เอ่อเป็นจามารีผู้โดดเดี่ยวเพราะว่า
นี่ ลงเข้ามา
โดนสีเขียวล้อม
อ่า
เอ่อ ไม่ไม่มีการเมืองฮะรายการนี้ไม่การเมืองฮะก็จริงๆอะสีเขียวมันล้อมอยู่เอ่อทะเลสาบ
นี่ผมกำลัง
อืมมาสิ
เซลฟี่อยู่ฮะ
เขาถ่ายกันไปตั้งชาติหนึ่งแล้วเซลฟี่ฟี่อะไรล่ะ
มันก็จริงดิ
ลองใช่ไหมลองเล็กเห็นไหมลองลองเหมือนกับ
ยาวไปตามหุบเขาเลยอะ
อืม ก็เหมือนกับความฝันที่เราจะได้
สวย
ได้ อ๋อเราพูดการเมืองไม่ได้ใช่ไหม
อ่าใช่
การเมืองไม่ได้ผมไม่ได้พูด
เราได้ผู้รักษาประตูคนใหม่
ใครวะ <laughs> รู้แต่แมนซี่ได้สัญญา เอ่อทางเดินลงนะครับไอ้ทะเลลองเล็กนี่มันลองอย่างเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดสวยจริงๆแล้วก็เป็นจุดที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของจิ๋วจ้ายโกคือที่นี่ที่นี่เขาเรียกว่าสระห้าสีไม่ใช่ทะเลสาบห้าสีนะฮะมันจะมีทั้งทะเลสาบมีทั้งสระสระห้าสีนี่งามแต่แต่นะฮะก็ถ้าเกิดเป็นคนอีสานเราบอกล้ำแต่
<laughs> ใช่ใช่มันคนเหนือลำแต่นี่มันอร่อยจาน
คนเหนือพูด เอาละ
ลำแต่แต่เนี่ย
ก็มันอันแซ่บ
<laughs> แซ่บหลายแซ่บขนาด
เห็นเห็นเห็นความแซ่บไหมฮะสีสี คุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะฮะแม้คุณผู้ชมจะเห็นภาพใน Facebook โอ้โหสีมันจัดตาชีวิตไหนในโลกอังคารหรือจะเห็นภาพอย่างนั้นคุณผู้ชมต้องเข้าใจเที่ยวกับธรณ์นะฮะ
อ่า
แค่กล้องของเราเนี่ยให้มันถ่ายแล้วสามารถบันทึกภาพมาได้เนี่ยมันก็ยากแล้ว แต่การที่จะไปปรับสีเร่งบุญเนี่ยพวกนั้นรายการเราไม่เคยทำ
อืม
อะไรที่เห็นยังไงมันก็จะเห็นอย่างนั้นจริงๆสีมันสวยกว่านั้นอีกเพราะว่าเทปเราใช้ไอ้สมัยนี้ใช้ใช้เทป
เออไฮเดฟ
ไม่เดฟอะ
<laughs> รุ่นก่อนนะฮะอาจารย์
ยังใช้เทปเทปรุ่นก่อนอัดซ้ำไปซ้ำมาด้วยซ้ำเพราะงั้นสีมันจะกระล่องกระลอยน้อยลงหน่อย
เนี่ยมีหลายสีอาจารย์สีฟ้าสีแดงสีเหลือง
ไม่เห็นอย่างนี้มันอยากลงไปไหว้เลย
อ่า
เออเนี่ยเห็นไหม
เอาไม่ได้ลงเหรอ
ลงก็โดนจับดีครับ
เขาไม่ให้ลง
<laughs> ได้กิน
มันลง
เอามือวักได้ไหม
ข้าวต้ม
แอบแอบ
ได้
ผมให้ผมยุให้ทัดฉีกมา
เอาขวดไปตักน้ำอะไรเงี้ย
<laughs> นี่สวยนะเป็น
นี่ไม่เคยภาพที่ผมชอบมากเลยมันคุณผู้ชมดูดีๆเนี่ยมันจะเหลื่อมเห็นไหม
สี อืม อืม
ภาพมันจะนิ่งนิ่งนิ่งจริงๆเป็น ซี จี ของเรา
น้ำใสใส
คล้ายกับไอ้หนังบางเรื่อง
ซี จี อะไรเรา
หนังบางเรื่อง
เราในนั้นมีคนอยู่ที่ไหนล่ะ
อืม
นอกจากเจ้าบอยแล้วเนี่ย
เอาไปหมดเลย
<laughs> หนีก็หมดแล้ว
แย่จัง เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อก็คล้ายๆกับหนังบางเรื่องอ่ะ
อืม ถ้ามีเงินเหลือไปหน้าหน้าหนาวข้างหลังเป็นหิมะหมดเลย
ที่เรา ตรงนี้หิมะตกแล้ว
ที่ที่นี่เขาเคยเอามาถ่ายหนังอะไรกันด้วยป่ะ
อ่าฮะ
ถ่ายเรื่องอะไรนั่นไงฮีโร่ไง
อ๋อ
เนี่ยแหละเนี่ยแหละ Arrow Bamboo Lake นี่คือที่ถ่าย
โอ
ฮีโร่ของจาง
้ อีโม
ยี่หมง
อืม
อืม
ที่วิ่งดึงดึงกระโดดกันบนผิวทะเลสาบ
ตามยอดไผ่
อืม
ปิ๊มปิ๊มไม่ใช่
อืม
อันนี้นางเอก
เอาได้
มันเป็นฉาก
เหรอ อ่ะแล้ว
มันเป็นเรือนจีนอยู่
เอา
เดี๋ยว
ในนั้นผมยังจำได้
คุณลุงคนนั้นแกโชว์ความฟิตเหรอเมื่อกี้เนี่ย
อืม
ใช่ใช่ใช่ใครมาที่นี่ต้องโชว์
ยอด
อืม
เพราะว่าตรงแถวนี้มีแพนด้า
อืม
อันนี้เขาวิ่งเอาไว้วิ่งหนีก็อดซิลล่า
เข้าแล้วนี่
เออก็อดซิลล่าคือหนังห่วยประจำปีนะฮะ
เอาดูมาแล้วเหรอ
ดูแล้วใช่ไหมอาจารย์
ดูมาแล้วครับห่วยมากผมผมขอลบสิ่งที่เราเคยพูดเกี่ยวกับก็อด
จริงดิ
ตอน
ซิลล่าทั้งมวล
ตอนเห็น
แมว
ออกไป
ตัวอย่าง
แมวแมวเดินอยู่ข้างหลัง
<laughs> คอยเก็บหนูไม่เป็นไรปล่อยมัน
ก็ดีแล้ว
อ๋อไปดูมาแล้วห่วยขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ตอนที่มันส่งไตเติ้ลมาอาจารย์บอกโหต้องไปดูให้ได้
เออ
ก็อดซิลล่ามันต้องตัวแบบนี้ <laughs> ไม่ใช่กิ้งก่าแบบ
จริงๆมันมันไม่ใช่เรื่องก็อดซิลล่ามันน่าจะเปลี่ยนชื่อไปว่าจิ้งจกน้ำยักษ์แมงมุมแมงมุมน้ำยักษ์มีแต่ไอตัวบ้ามันไม่เกี่ยวอะไรกับก็อดซิลล่าเลย ด่ามันได้เลยครับคุณผู้ชมด่ากันเต็มๆยังไงก็ไม่โดนแบนอยู่แล้ว
เพราะเทปไม่ได้ออกอะ
อะไรอ่ะ อ๋อนี่คือ
เออ
Arrow Bamboo ก็คือไผ่ธนูที่แพนด้าชอบกิน นะฮะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยรอบๆด้านฝั่งนู้นเนี่ยจะเป็นต้นไผ่เต็มไปหมดแต่ก็อ่าแพนด้าคงลำบากนิดนึงจากตรงนี้จะมีถนนต่อไปด้วยนะไปสวอนเล็ก
ค่ะฮะ
ทะเลสาบที่เขาบอกว่ามีหงส์
ครับเราก็ได้เคยไป
อืมไม่เคยหรอก จบแค่นี้
เอาเหรอ
เออ
อ๋อเทปแรกอาจารย์จะไม่ได้ไม่ได้ไปถ่ายไว้ใช่ไหมฮะ
เทปไหนก็ไม่เคยถ่ายผมยังไม่เคยไปเลย
เอาเหรอ
มันต้องขึ้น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 ต่อไปแล้วไปทีไรก็มีทั้งทางปิดบ้างอะไรแต่อะไรบ้างก็เลยยังทุกครั้งมาจบก็จบที่ Arrow Bamboo
อ๋อ
นี่ไง
อะไรอ่ะ
ต้นไม้
ทำไมเปลือกไม้มันล่อนๆไง
มันร่อนเออ
ก็โลกเราพอสถานการณ์เปลี่ยน คนก็เปลี่ยนต้นไม้ก็เปลี่ยน มันเป็นต้นไม้หายากฮะเรียกว่าต้น บูตุละ
บูทูล่า
อัลโบเซนซิส
โอ้
อันนี้ก็เป็นเป็ดหายาก เรียกว่าเป็ด
วันวัน
หายากเพราะว่าหาไม่เจอใช่ไหมมันอยู่แถวนั้นแหละ
<laughs> ใช่
แถวนี้มีปลานะทะเลสาบนี้มีปลากับมีเป็ดรู้สึกเป็ดเจอที่นี่ที่เดียวเป็ดไม่ไปที่อื่น
เพราะ
เพราะที่อื่นไม่มีปลาง่ายๆจะตายที่อื่นปลาน้อยนะฮะส่วนใหญ่ทะเลสาบล่าง
เออ
บางทีก็กินตะไคร่น้ำอะไรเงี้ยใส่กินทุกอย่างเป็ด
ปลา ตัวนี้มันขึ้นป่าแล้วคือตอนไอ้อันนี้เนี่ยไอ้
อืม
arrow bamboo เนี่ยขึ้นมาข้างบนแล้ว
วอลดัก
ชื่อ mallard duck นะฮะก็เป็นเป็ดที่ถ้าแปลก็เป็น
อืม
common duck นะ common
คำว่าเจอง่ายที่สุด <laughs> ทั่วๆไป
เหมือนเหมือนกันเนี่ยเป็ด
เขาเรียกเป็ดโหล
คือผมพยายามจะคิดว่ามันมีสาระอยู่ในนี้บ้าง แต่เป็นด็อกเตอร์ไม่ใช่เหรอฮะ
อยู่ในหนังสือ พูด
สาระอยู่ในหนังสือ
ใช่พูดหมดแล้วจะใครจะซื้อล่ะอ๋ออันนี้ผมชอบมากเขาเรียกเกาะ เป็นช่างช่างช่างภาพต้องไปถ่ายมันจะเป็นเห็นเสาซุงไหมมันจะโผล่พ้นน้ำนิดนึงจากนั้นต้นไม้จะส่งเมล็ดแล้วก็นกมันจะมาชอบเกาะบนต้นไม้ที่โผล่เหนือน้ำเพราะว่ามันเป็นนกนะฮะเสร็จแล้วมันก็จะมีนี่ขึ้นมา
อืม อืม ขึ้น อืม ช่วยอธิบายให้มัน มีเหตุมีผลในนั้นนกชอบเกาะบนต้นไม้ที่อยู่เหนือน้ำเพราะว่ามันเป็นนก
ไม่เคยเห็น
ใช่
อันนี้ให้ดูภาษาไทยแต่ก็เป็นอย่างนั้นมันก็เป็นนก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 นางนวลเนี่ยเห็นไหมมันก็ชอบเกาะหัวเสา
นี่ ใช่ใช่ตาม
เหตุผลน่ะ
เกาะทุกอย่างครับที่ลอยน้ำ
นะฮะเพราะงั้นมันก็อึอึเสร็จแล้วต้นไม้ก็ขึ้นมานี่คือห้องน้ำ
อืม
เออคุณลืมบอกเรื่องห้องน้ำไปคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงห้องน้ำนะฮะห้องน้ำที่จิ๋วใจโกนี่เทพๆคือห่วงห้องน้ำห้องน้ำที่จิ๋วใจโกใช้ระบบแห้ง เอ่อทำอะไรปุ๊บมันก็จะดูดปั๊บลงไปยังมีถุงพลาสติกรวบให้ด้วยเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่อง
เออใช่ใช่ใช่
เรื่องการใช้น้ำใช้อะไรต่ออะไรนะฮะเพราะว่า ส่วนทางเดินข้ามถนนใช่ไหมฮะก็ลงทุนถึงขั้นขุดอุโมงค์
อืม
ทำเป็นทางลอดใต้ถนนเพราะว่าถนนช่วงนี้เป็นถนนโค้งถ้าเกิดไม่ทำทางลอดเนี่ยรถอาจจะวิ่งไปชนก็เลยทำเป็นทางลอดไปที่ทะเลสาบ แพนด้า ถังขยะมีทุกยี่สิบเมตรฮะ เดินไปไม่มีของอ่ะใครทิ้งขนมทิ้งเศษเปลือกอะไรโดนตบหมดนะฮะเพราะฉะนั้นพวกภาพแบบว่าเดินไปแล้วเจอเศษขยะเจอถุงขนมเจอขวด
มีมีมีคนคอยดูแลคอยเก็บขยะด้วย
มีมนุษย์ป้า
อืม
มนุษย์ป้าจะถือ
มนุษย์ป้าที่แซงคิวทุกอย่างในโลกนี้
มนุษย์ป้าที่ที่นี่ไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดแซงคิวก็จะโดนไล่ออกเลยมนุษย์ป้าพวกนี้จะถือที่คีบเหมือนที่คีบ
อ๋อ
อ่าเก็บขยะ
เคยเห็นที่คีบกันกระเป๋าตังค์ในบ่อหมีที่บ่อหมี
โอเคโอเค
อ่า
ฮอกไกโดไหม
ที่คีบกระเป๋ามันก็เป็นเหมือนที่คีบ
เออนั่นแหละ
ไม่ได้มัน
ยาว
มันหนีบหนีบหนีบ
เรากระแดะเราต้องไปดูที่บ่อหมีที่ฮอกไกโด
<laughs>
ไปดูที่พาหุรัตอะไรอย่างงี้ก็ได้
สวยมากนะครับทางเดินตอนนั้นผมไปได้เดี๋ยวนี้เขารู้สึกก็จะปิดแล้วแต่เดินไปได้อ้อมไปได้ไปได้โคตรสวยเลยนะฮะเดินเลียบไปแล้วน้ำเนี่ยเห็นไหมมีปลาอย่างที่ผมบอกที่ไอ้เป็ดหายากเมื่อกี้มากินนะฮะ
อ๋อได้จ้ะ อืม อืม
มันก็จะมีน้ำใสแจ๋วแล้วก็มีชุดซึ่ง ครั้งนี้ผมพาทัศน์กับธาราไปด้วยแล้วก็คุณยายไปด้วยเพราะงั้นถ้าเกิดคุณยายไม่ไปเนี่ยจะไม่พบภาพนี้เด็ดขาด
คุณคุณยายอยากจะดูหลานใส่ชุด
อืม ซึ่งพ่อมันไม่เคยทำ เพราะว่าชุดพวกนี้ต้องเสียเงิน
ใช่
นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นภาพหายากของรายการเที่ยวกับธรณ์ ก็คือเป็นภาพที่ ลูกๆได้ใส่ชุดถ่ายรูปน่ารัก เซลฟี่เนี่ยอย่างเงี้ย ไปเซลฟี่ก็ได้เห็นไหมฮะ ซึ่งทัดโตทัดเป็นเด็กตอนเด็กๆนี่ทัดน่ารักมาก
แล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้หน้าตามันก็ยังอย่างนี้อยู่เพียงแต่ว่า
นิสัย เปลี่ยนไป
<laughs> เห็นไหมฮะน่ารัก ปากแดงแต่ ดูดูตอนนี้มันยังน่ารักเลยนะ ทาราฮะตอนนี้ทาราอยู่ออสเตรเลียยังไม่ได้กลับมาสักที
นี่ ทั้งพี่ทั้งน้อง มีคนลงทุนใส่เช่าชุดให้
นะฮะเพราะฉะนั้น เราจะเห็น เราจะ เขาจะมีถ่ายฮะใครมาก็ต้องถ่าย
เขาจะมีท่าด้วยนะอาจารย์ท่าท่าท่าของเขาเนี่ย
ท่าแพนด้า
ถ้าเป็นยกแขนอะไรเงี้ย
เขามีท่าท่ากรีดกลายไง
ถ่าย เออท่ากีดกายใช่
เรียกท่า ท่ากรีดกลายเดี๋ยวปัจจุบันเนี่ยเขาตอนผมไปเนี่ยเขายังอนุญาตอยู่ไม่รู้ตอนนี้เลิกหรือยังก็ถ่ายแต่งาน เพียบเลย แต่เจ้าบ่าวเจ้าสาวต้องขนขาตั้งกล้องเองนะเพราะว่าทีมงานมันแพง ก็คือเพราะค่าเข้าเนี่ยมันแพงคนละสองร้อยยี่สิบหยวนนะ เพราะเพราะฉะนั้นเจ้าเจ้าบ่าวเจ้าสาว
เขาไปถ่ายที่ ทะเลสาบ
อืม
ก็จะมีช่างกล้องคนเดียวแล้วก็มีเจ้าบ่าวเจ้าสาวเจ้าบ่าวก็ใส่สูทแต่มีกระเป๋า ถุงทะเลอยู่
แบกทุกอย่างเข้าไปในนั้น
เออแบกไปแล้วก็ไป ตั้งโพสท่าช่วงคือแต่อย่างเนี้ยไปโพสกับท่าแต่ตามทางเดินไม้อะไรพวกนี้เขาชอบกันนะฮะเพียงแต่ว่า เอ่อ ถ้าเกิดทัดไปทัดก็จะวิ่งกันไปหา
ไปขอถ่ายกับเขาอ่ะ
ไม่มันไม่ไปขอถ่ายมันจะเดินวนไปวนมาให้มันเกะกะภาพเขาเล่นแล้วเขาก็ว่าไม่ได้ว่ามันที่สาธารณะแล้วเขาเขาร้องเฟ้ยเฟ้ยอะไรทัดก็ร้องเว้ย
มันแปลไม่ออก
มันจี้มันชี้เห็นไหม ประมาณอย่างนั้นนะฮะ
เออปลาเยอะเหมือนกันอาจารย์
มันนอนนิ่งๆมีเล็กปลาที่นี่มันชีวิตที่นี่มันนิ่งๆนั่นแหละปลาเปลือก็นิ่งอะไรก็นิ่งนะฮะอยู่ก็นิ่งๆแล้วก็มองไปเรื่อยๆทลาชอบสัตว์นะฮะแต่ก็นั่งดูปลามีความสุข
อืม
เห็นไหมฮะคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าโอ้เทพจริงๆเมฟขิงขิง
คนไม่มีเลยมีเลย
ก็เนี่ยทำไมทำไมเราถึงต้องคุยกันที่ราคาหนึ่งแสนบาท
จิวใจโกหนึ่งแสน แน่ใจ
ชื่อเซโก้ชื่อเซโก้จริงๆก็แสนหนึ่งนี่จริงก็น่าจะได้นะแต่แสนหนึ่งได้อย่างนี้ไม่ได้ ดูสิจิวใจโก้คุณผู้ชมดูอยู่ในบ้านเนี่ยร้องกันกรีดกรีดโหถ่ายยังไงว่าไม่มีคน แล้วทำไมตอนฉันไปมันมีคนก็เพราะว่าคุณผู้ชมไม่ใช้เงินแสนหนึ่ง
นี่แสดงว่าถ้ากำเงินแสนหนึ่งไปนี่คนจะเดินหนีให้หมดเลยใช่ไหม
ต้องไปกับผมเท่านั้นน้ำตกอย่างเงี้ยใครไปบ้าง
อืม
เอามา ประกาศไปเลย
ผมผมหาได้เนี่ยอย่างเงี้ย
รับเท่าไหร่รับกี่คน จีใจโกรับกี่คน
ผมทำทัวร์มากก็สองคน
โอ้ยให้มันเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆสิ
ก็มาเป็นหมู่คณะดิ
บัตรหนึ่งอะบัตรหนึ่งสมมติว่าสักสี่สิบคนเป็นไง
บ้าเลยใครจะไปจัดไม่จัดเว้ย
อ่า
ไม่เอาผมไม่ชอบทัวร์คนเยอะๆอย่างมากก็สัก ยี่สิบคนก็เกินพอแล้ว
ยี่สิบคนคนละแสน สองล้าน
ไม่เกี่ยวกับสองล้านเกี่ยวกับว่าจะไปไม่ไป
หักนู่น นี่ ก็ไปกันอยู่แล้ว
ผม
เอา ว่า
ไม่ใช่เขา
คุยกันไม่รู้เรื่องสักทีวะ
คุยยากเลยวันนี้
อันนี้เป็น
อ่า ห้าสี
หมดเวลายัง
ยัง เดี๋ยวเขาบอกเองนะ
เขาบอกแล้ว
เขาบอกแล้ว
อ่ะบอกบอกไปแล้วยกมือแล้ว
อ่าฮะ
หยุดไว้ตรงนี้แล้วกัน
หยุดที่ตรงนี้อันนี้สาอะไรฮะ
อันนี้ทะเลสาบห้าสีสวยมากพูดไม่จบหรอก
เดี๋ยวคราวหน้ามา
อืม
เอ่อมัน มันมีชื่อภาษาอังกฤษทะเลสาบห้าสีพี่เล็ก
Five Color Lake
เมื่อกี้ยังมีชื่ออยู่เลย Five Color
คราวหน้าเราจะมาดูกันตรงนี้ฮะเดี๋ยวผมจะได้ดูกันแบบเต็มๆด้วยเนื่องจากว่าวันนี้
อืม
ใครที่จะมาแถว พื้นที่ชุมนุมเนี่ยนะฮะรถติดบ้างทุกทุกเส้นทางมันติดรอบเป็นวงกลม
นั้นไม่ต้องบอก
ฮะ
วันก่อนผมโดนไปสามชั่วโมงอ่ะอยากรู้ไหมผมไปทางไหนบ้าง
ไปทุกทาง
ออกทางนี้เลี้ยวซ้ายติดแงกตรงนี้ ทนไม่ไหวเลี้ยวขวาวิ่งไปอ้อมสนามหลวงขึ้นสะพานปิ่นเกล้า
ติดอีก
ไม่ใช่แล้วจำผิด คือจริงๆมันต้องข้ามสะพานแรกไปใช่ไหม
ใช่
ผมจะไปเลี้ยวลอดใต้สะพานแรก
อ๋อ
ทางไปสะพานพระรามแปดก็เลยกลับมาทางพระรามแปดวน
อ่ะก็เลย
วนวนกลับมาติดแงกอยู่บนพระรามแปดถอยกลับก็ไม่ได้
ไปบางยี่ขัน เข้าบางยี่ขัน
ก็ คือลงมาเรื่อยๆก็คือกลับมาทางนี้อ่ะแล้วก็ติดอยู่นี้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสามชั่วโมง
อืม
ติดกันนิดหน่อยฮะเพื่ออนาคตของประเทศไทย
ครับ
ก็โชคดีตอนนั้นเขามีรถข้าว
กินข้าวเขาอีก
ไม่ใช่รถข้าวคปท
รถข้าวใคร
รถรถเขามันมีรถข้าวคปทผมก็เลยเขาวิ่งเลนนอกสุดคล้ายๆกับเขาวิ่งสวนเลนได้เออผมก็สวนบ้างตามไปแล้วก็เปิดไฟแล้วก็ถือธงชาติโอ้โทษทีฮะเราพูดเรื่องการเมืองไม่ได้
เออ อ๋อ ไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวการเมือง นี่เราพูดถึงเรื่องรถติดกับกินข้าว
อะไร
เออ เอาละครับนี่คือทั้งหมดของเที่ยวกับธรณ์ประจำวันนี้ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเจอกันบนหน้าจอในวันไหนที่ออกอากาศนะฮะแต่ไม่เป็นไรถ้ายังไงเราเจอกันก็อย่าลืมซื้อหนังสือกันด้วยนะฮะเพราะว่า
เหลืออยู่ไม่กี่รายการที่จะ
จะทำสตุ้งสตังกันได้ จิ้วใจโกหงหลง
อืม
เหยียบย่างจางเจียเจี้ยสองเล่มนี้นะฮะสำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์เขามาจัดคู่กันนะครับก็จะ
สองเล่มคู่ครับ
เหลือจากราคาเต็มเจ็ดร้อยสิบบาทจะเหลือห้าร้อยสามสิบบาทนะฮะรวมไปถึงหนังสือรองเท้าผ้าใบกับใจถึงถึงคู่มือฟุตบอลโลกบนเส้นทางพาลูกเที่ยวอะไรก็ตามสามารถสั่งซื้อได้ทั้งหมดเป็นราคาพิเศษทั้งนั้นนะฮะ
อืม ครับ
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมครับศูนย์แปดแปดไม่ใช่สิศูนย์
สมาชิกลดอีกสิบเปอร์เซ็นต์
แปด สอง เจ็ด แปด สอง แปด สาม ห้า สามและ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง แปด สาม ห้า หก นะฮะวันนี้เขาบอกว่าคุณปุ๊กเฉพาะวันอาทิตย์ โทรไปเถอะครับ วันธรรมดาก็โทรไปเถอะจะขายอ่ะ
ไม่เกี่ยวกับผม
นี่คือทั้งหมดของเที่ยวกับธรณ์ประจำวันนี้สัปดาห์หน้ามา
เอาอย่าง อย่าพลาดสัปดาห์หน้าเราจะบอกเบอร์พี่เล็กเพื่อที่ว่าคุณจะได้สามารถโทรแล้วทราบว่าโอนเงินไปที่บัญชีไหน
ลงจัดชัวร์นะเดี๋ยวขอไป ขอไปเถียงกันให้รู้เรื่องก่อนนะ
คนอื่นเขาไปดูใบไม้สีใบไม้สีแดงสีเหลืองเราไปดูตอนใบไม้ร่วง ไปดูกิ่งมัน
นี่คือทั้งหมดของเที่ยวกับธรณ์ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามวันนี้พี่เล็กโอภาสปฏิมานุกเกษมดรธรดำรงนาวาสวัสดิ์ผมเกษตรชนะเสรีชัยพร้อมด้วยทีมงานทุกคนลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ